โหเอาไปบอกเพื่อนดีกว่า นี่เธอ
บักได้เลิกเป็นแฟนกับคุณ
ไม่เป็นไรไปแต่งตัวดีกว่า ไปหากลุ่มอยู่ดีกว่าสวยละ
นี่เธอเข้ากลุ่มเราไหม
ได้ รอต่อ อี พี สองนะคะ เดี๋ยวจะมาลงเร็วๆนะคะ